ขอต้อนรับเข้าสู่ EM DISTRICT The Golden Prosperous Kingdom Chinese New Year 2025 นะครับ 大家好，欢迎你们到 EM DISTRICT 2025春节演唱会 ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตนะครับ ขออนุญาตใช้คำว่าคอนเสิร์ตนะครับ เพราะว่าพิธีการทางการจบไปแล้วนะครับ เราเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตแสดงว่าวันนี้เราจะมีความสุขมากๆ วันนี้เตรียมของขวัญ เตรียมโชว์ เตรียมเพลงเยอะแยะไปหมด วันนี้ผมชื่อโต๋ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสมาเล่น แล้วก็นอกจากเป็นศิลปินแล้วยังได้มีโอกาสทำโชว์ แล้วก็ create โชว์ เป็น concert director ของโชว์ต่อไปนี้ด้วยครับ เพลงเมื่อกี้ที่จบไปเป็นเพลงที่แต่งเพื่อประกอบ The Dragon Harmonic Enchanted Show ในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่มคอนเสิร์ต ตอนนี้บรรยากาศดูทางการมากเลยครับ สิ่งที่ผมชอบคือผมขึ้นมาตอนนี้ครับ วันนี้มีความสุขมากตั้งแต่ขึ้นมาแล้ว เห็นชุดคนดูแน่นกว่าศิลปินบนเวทีครับ ขอเสียงปรบมือกับตัวเองหน่อยได้ไหมครับ มองลงไปนี่ โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณ วันนี้บรรยากาศดี อากาศดีด้วย เรามีความสุขด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเรียกว่าพี่ๆทุกท่านแล้วกันนะครับ ดีไหมครับ หรือว่าเรียกว่าน้องๆดีครับ เรียกพี่ๆแล้วกันนะ ขอเสียงพี่ๆหน่อยได้ไหมครับ ไม่ดี ขอเสียงน้องๆหน่อยได้ไหมครับ โอเค โอเค จบครับ โอเค จบครับ สวัสดีครับน้องๆทุกท่าน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีว่าอันนี้ อ๋อ ขอบคุณครับ วันนี้รับรองว่ามีความสุขกันแน่นอน ปีนี้นะครับเป็นปีครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและจีนนะครับ The Golden Year of Friendship นั่นเอง สิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไทยคนจีนใกล้ชิดกันก็คือเสียงเพลงนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ขอเสียงปรบมือให้กับแดนเซอร์ของเราด้วยครับ เนเน่เป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับศิลปินคนไทยที่ประเทศจีนมากนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเนเน่อีกทีได้ไหมครับ祝大家中国新年
好，晚上好，大家，我叫内内。然后呢，这首歌呢，让我想起我们要忠于自己，ต้องเป็นตัวเองนะคะ Follow หัวใจตัวเองค่ะ แล้วก็ 而新年呢，也是迎接新开始的好时机，所以我愿大家在新的一年里幸福满满，成功，然后充满希望。新年快乐，大家！
ขอเสียงปรบมือให้กับเนเน่ด้วยครับ
นี่ค่ะ
กรี๊ดให้กับเนเน่ได้ไหมครับ เราต้องมีพระเอกใช่ไหมครับในคืนนี้ ปกติแล้วถ้าเกิดดูหนังหรือว่าดูละครจีนเนี่ยครับ ชอบพระเอกคนไหนบ้างครับ ขอบคุณมากครับ ชัดเจนมากนะครับ ถ้าดูตอนเด็กๆ ถ้าดูละคร ถ้าเอาแบบพระเอกที่ชื่นชอบอาจก็ต้องแบบหลิวเต๋อหัวเลยถูกไหมครับ วันนี้ผมมีน้องชายคนหนึ่งที่แสดงก็เก่ง ร้องเพลงก็เก่ง เต้นก็เก่ง วันนี้ได้เชิญเขามาในร่วมในคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะครับ แต่เขาเปิดตัวธรรมดาก็อาจจะธรรมดาไป ผมก็เลยคิดว่า เคยดูผู้หญิงฆ่าใครจะแตะไหมครับ เพลงนี้ครับ หล่อไหมครับ หล่อจริงๆแล้วต้าอู่เขาเตรียมท่าเต้นไว้ให้ด้วยนะครับเมื่อกี้แบบ เราเสียดายที่เราแบบ อยากเต้นไหม
ไม่ มันผมว่าเมื่อกี้มันก็เป็นอีกหนึ่ง magic moment นะฮะ
เป็น magic moment อันหนึ่งครับผม
เขาบอกว่า ทุกทางนะครับผมมันไม่ได้เป็นทางตันเสมอ เมื่อกี้เหมือนกันถ้าเราไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดเราก็ไม่เจอสิ่งใหม่ๆเหมือนกัน เมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรที่มันแบบผิดพลาดเลยผมรู้สึกว่ามันเป็น moment ที่ perfect มากเลยครับพี่โต
ครับผม ดีใจที่มีโอกาสได้ด้วยกันอีกครั้งครับแล้ววันนี้เป็นวันของต้าอู่มากอยากให้อวยพรตรุษจีนปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของต้าอู่เองนะครับ
ครับ
ในสายงานบันเทิงของเขานะครับปีนี้ อวยพรให้กับทุกคนหน่อย
ก็ ขอให้ทุกคนในปีนี้นะครับปีใหม่ตรุษจีนปีนี้ขอให้ทุกคนนะครับมีสิ่งที่ขอให้ทุกคนเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดก็คงเป็นสุขภาพร่างกายแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมจะได้มีแรงไปทำงานจะได้มีเงินกันนะครับก็祝你们春节快乐，全家身体健康，蛇年大吉，而且顺顺利利的，新年快乐。
เสียงปรบมือให้กับต้าอู่ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะกรี๊ดดังๆให้ต้าอู่หนึ่งทีแล้ว แหม พูดถึงละคร
ขอบคุณและสวัสดีครับ ต้องบอกว่าอะไรวันนี้
วันนี้ต้องบอกว่า
มันมีหลายภาษาถูกต้องไหมมีซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับที่คนไทยเราพูดกันประจำนะครับผมก็ขอสวัสดีวันตรุษจีนนะครับผมทุกๆท่านที่มาร่วมงานของ
ครับผม
M District ในวันนี้ด้วยนะครับผม
เพลงเมื่อกี้ถูกใจพี่ๆทุกคนพี่ๆแบบหน้ายิ้มเลยเห็นมองลงไปนี่เห็นว่าโอ๊ยยิ้มร้องได้ด้วย นอกจาก ละครเรื่องนี้แล้วมีละครอื่นไหมครับมาตรุษจีนแล้วไม่ร้องเพลงต่อไปนี้ไม่ได้
นั่นน่ะสิครับ
อยากร้องเพลงต่อมีละครอีกละครหนึ่ง
เพลง ละครจีนต้องมาเพลงนี้สมัยก่อนย้อนไปสัก20 ปีเรื่องนี้ดังมาก ผู้หญิงฆ่าใครแต่ใช่ไหมถูกไหมเป็นคำตอบที่
ถูกเหมือนกันครับผมถูกเหมือนกัน
ถูกครับแต่ไม่ใช่ครับเป็นเพลงเป็นละครเรื่องที่ดังครับ
มี
แต่ไม่ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเราชอบเราต้องรีบสมัยเราอยู่โรงเรียนเรารีบกลับบ้านไปดูตอนเย็น
มีอีกเรื่องหนึ่ง อ่า ใช่
ครับ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็ใช่
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็ใช่เมื่อกี้เรามีเปิดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ไปแล้วหนึ่ง
โอ้นี่ขาด ไปเรื่องหนึ่งขาดไปเรื่องหนึ่ง ขาดไปเรื่องหนึ่ง มังกรหยกโอ้โหแสดงว่า แฟนหนังชินแล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเปาวุ้นจิ้นใครชอบดูเปาวุ้นจิ้นขอดูมือได้ไหมครับ ขอดูมือครับโอเค ปกติแล้วเวลาเราเริ่มกิจครับปกติเราเริ่มเปาวุ้นจิ้น
ครับ
มันต้องเวลาเริ่มละครมาเปิดมามันต้องมีคำว่าเปิดกับเปิดศาลเลยใช่ไหมครับ
เปิดศาลถูกต้อง
พอเปิดศาลแล้วเขามันต้องมี
แล้ว ในศาลมันต้องมีแบบเสียงแบบ ประชาชนอื้ออึงนิดนึงในศาล
เราขอลองได้ไหมขอลองได้ไหมครับเวลาเปิดศาลเป็นยังไงฮะ
วันนี้ ง่ายๆครับพอเปิดศาลปุ๊บจะต้องมีทุกคนจะต้องพูดอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมครับถูกต้องนะฮะ
มัน มีความหมายไหมครับไม่มีใช่ไหมครับไม่มีไม่รู้เหมือนกัน
ผมเองผมว่ามันมีแต่ผมไม่รู้
รอครับ พอเปิดศาลแล้วก็เป็นแวร์อู
ใช่ถูกต้อง
กิจทำให้ดูทีหนึ่งได้ไหมครับ
เออง่ายๆง่ายๆง่ายๆง่าย
ข อ แต่เปิดศาลเลยเปิดศาลกิจให้เปิดศาล
ง่ายง่ายง่ายๆครับง่ายๆทุกคนลองได้เวอ
โอเค
ลองดูไหมฮะ
ลองให้ทุกคนลองไหมครับลองให้ทุกคนลองไหมครับบอกเปิดศาลเลยครับ
test ดูไหมครับ test ดูไหมครับ เปิดศาล
โอ้
เฮ้ย
ผมเห็นทางนี้แบบอ้าปาก
ทางนี้เสียงดี
ทางนี้ได้อยู่
ทางนี้ได้อยู่ครับ
ทางนี้ได้ไหมขอทางนี้หนึ่งที
เปิดศาล
ผมอยากให้คุณเห็นหน้าตัวเองตอนนี้มากเลยตอนที่คุณร้องเนี่ย
จริงๆจริงๆรวบรวมทุกคนต้องรวบรวมพลังมาตั้งแต่ตะตุ่มนะฮะขึ้นมาโกยเสียงขึ้นมานะครับผม
ผมอยากให้คุณมากขอดู เราต้องมีนี้ด้วย ครับผม
อีกสักครั้ง
อีกสักครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งเพลงเราไปกันต่อครับ
ดังๆครับ
พร้อมนะครับ เปิดศาล ศาลเรายิ่งใหญ่มากกว่านี้พี่โต ครับ
รู้ไหมครับจริงๆแล้ว
ครับ
ตอนที่เราคุยว่าเราจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
ครับผม
เราคุยว่าเราจะเป็นคอนเสิร์ตแบบบทเพลงเพราะๆ
นะฮะ
ปรากฏทีมงาน M District จัดเต็มมากทั้งโชว์ทั้งจอ ทั้งมีแขวนตัวลงมาทั้งมีเต้นเต็มที่มากเลยครับครับผม
สุดยอด ครับผม
ครับ ไม่มีใครผมหรอขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณค้รับขอบคุณครั้บ
โอ โอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จัดเต็มมากๆครับผม
ใช่ครับขอเสียงปรบมือให้ทุกฝ่ายที่จัดทำคอนเสิร์ต
ครับผม
M District ครั้งนี้ได้ไหมครับขอเสียงปรบมือดังๆได้ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกับ M District จะบอกว่าไม่เคยเป็นงานเล็กนะวี
ใช่
เป็นงานใหญ่ตลอดนะครับผมโอ้ยปุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> นี่ฮะ เราเดินทางมาถึงเพลง
ครับ
สุดท้ายในวันนี้ครับ
ครับ
ผมตั้งใจเลือกเพลงนี้มาแล้วก็ตั้งใจอยากให้คิดร้องเพลงนี้ปิดงานวันนี้
ครับ
งานวันนี้ชื่อว่า The Dragon Harmonic Enchanted Show ครับพูดถึงมังกร
ครับ
เพลงต่อไปเป็นเพลงที่พูดถึงคนไทยเชื้อสายจีน
ครับ
ที่บรรพบุรุษของเรา
แน่นอนครับผม
มาครับ
ก็ ดูเราสองคนนะฮะเป็นตัวแทนชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับที่เติบโตมาเป็นโตเป็น generation ที่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้ ผมไม่ได้นับครับ
โอ้โหผมนี่เป็น generation ที่สองที่สาม
ครับผม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เป็นเพลงที่
เจนของผมแล้วจะเจนผมจะไม่ค่อยได้พูดภาษาจีนแล้วเจนผมมันจะกลายเป็นนามสกุลไทยพูดไทยแล้ว
เหมือนกันใช่เหมือนกันครับ เหมือนกันเลยครับแต่ว่าเราเติบโตมากับบรรพบุรุษชาวจีนที่โละสำเภากันมานะครับผมเสื่อผืนหมอนใบมาจากเมืองจีนและผมก็เชื่อว่าบทเพลงนี้จะเป็นตัวแทนของ ชาวไทยเชื้อสายจีนซึ่งแน่นอนว่าถ้าได้ฟังเพลงนี้จะต้องนึกถึงอากงอาม่านะครับบรรพบุรุษที่ ได้มาตั้งรกรากแล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่เมืองไทยที่นี่ครับ
เพลงนี้ขอมอบเป็นของขวัญให้ทุกท่าน ในวันตรุษจีนนี้นะครับ
ครับ
เพลงนี้ชื่อว่า
ลอดลายมังกร
ลอดลายมังกร
จากแผ่นดินถิ่นพ้นทะเล ด้วยเรือน้อยล่องลอยสุดไกลแสนไกล หอบติดมาเสื่อพื้นหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยาม ดัง มังกรซ่อนสุกกายา หลบหลีกมา สุดไกลจากไฟ สงคราม ใต้ ใบบุญแผ่คุ้มยังจำ ตั้งใจทำสัมมาหากินกันตาย สร้างตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่น เยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญา ความคิดที่พลิกแพลง เรื่องหัวใจ ศึกรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคพี เมื่อมองเหรียญเศษตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มผงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณ พื้นดิน สร้ ตำนานการค้าให้คนประจักษ์ สร้างตำนานความรักระบือไกล ให้กำเนิดหนุ่มสาวรุ่นเยาว์วัย ซึ่งล้วนเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ไฟแรง เข้าชิงชัยในชั้นเชิงธุรกิจ ด้วยปัญญาความคิดที่พลิกแปลง เรื่องหัวใจ ซึ่งรักเริ่มรุนแรง ผลของมัน แสดงชัดเจนที่ใจ ผ่านคืนวันอันภาคเพียร เมื่อมองเรียนเสตังครั้งยังซ่อนกาย เมื่อมังกรเริ่มพังงาดลาย ตั้งใจหมายตอบแทนพระคุณพื้นดิน ตั้งใจหมายตอบแทน พระคุณพื้นดิน ตอบแทนแผ่นดินสยาม
ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินรับเชิญทุกท่านได้ไหมครับ และเสียงปรบมือให้กับ M District หน่อยครับ
ตอบแทน พระคุณพื้นดิน ตอบแทนแผ่นดินสยาม
ในวันนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานของเราในครั้งนี้ Golden Year of Friendship and Chinese New Year Celebration ขอบคุณสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัท ICC International จำกัดมหาชน บริษัท Railway Automotive